ตีนผีจับจีบกับตีนผีเย็บรูดแตกต่างกันอย่างไร เลือกแบบไหนดีมาชมในวิดีโอนี้กันค่ะ เริ่มจากตีนผีจับจีบค่ะ จะเหมาะสำหรับเนื้อผ้าปานกลางถึงค่อนข้างหนาหน่อยได้ค่ะ แนะนำสำหรับงานเย็บตกแต่งระบายเสื้อผ้ากระโปรงผ้าม่านค่ะ ตีนผีจับจีบจะมีกลไกในการตะกุยผ้าและพับเข้ามาเป็นจีบ โดยที่ไม่ต้องใช้มือจับ สามารถปรับขนาดความลึกและความถี่ของจีบได้ โดยสามารถตั้งให้จับจีบทุกๆ 1 ฝีเข็ม ทุกๆ 6 ฝีเข็ม หรือทุกๆ 12 ฝีเข็มได้ค่ะ และสะดวกสบายยิ่งขึ้นเมื่อต้องการเย็บเส้นตรงก่อน หรือภายหลังการจับจีบ ก็สามารถตั้งค่าจีบให้เป็น0ได้เลย โดยที่ไม่ต้องถอดเปลี่ยนตีนผีให้เสียเวลาค่ะ เอ็มจะเริ่มจับจีบให้ดูครบทุกแบบ เริ่มจากทุกๆ 1 ฝีเข็มก่อนค่ะ ทุกๆ 6 ฝีเข็มค่ะ ทุกๆ 12 ฝีเข็มค่ะ และเย็บเส้นตรงปกติค่ะ ต่อมาดูตีนผีเย็บรูดกันค่ะ ตีนผีเย็บรูดเหมาะสำหรับเนื้อผ้าบางและปานกลาง แนะนำสำหรับเย็บรูดตกแต่งเสื้อ กระโปรง ชุดเดรส กระเป๋าค่ะ หากต้องการให้รูดผ้าย่นมากหรือน้อย ให้ปรับค่าความตึงด้านบนให้เพิ่มขึ้นค่ะ เริ่มปรับความตึงได้ตั้งแต่ 5 ขึ้นไป อยากให้ย่นมาก ปรับเลขให้มากขึ้น ได้จนถึง 9 ค่ะ การตั้งค่าของตีนผีเย็บรูดค่ะ เราจะปรับตั้งค่าความถี่ให้มากขึ้นประมาณ 4-5 มิลค่ะ เพื่อช่วยให้จักรเดินได้สะดวกขึ้นเมื่อผ้ารูดเข้าหากันค่ะ พอเราเริ่มเย็บค่ะ ตีนผีจะรูดให้เองอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ นอกจากจะเย็บรูดแบบนี้ได้แล้ว ตีนผีจะมีช่องเพื่อสอดผ้าเข้าไปด้านบน จะทำให้เย็บรูดผ้าชิ้นล่าง และเย็บประกอบกับผ้าชิ้นบน ที่เป็นผ้าเรียบไปได้พร้อมๆกันแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นงานที่ออกมาของ2ตีนผีจะแตกต่างกันตามที่เห็นค่ะ อยากได้ชิ้นงานแบบไหนก็เลือกใช้ตีนผีให้ตรงกับงานนะคะ ตีนผีจับจีบและตีนผีเย็บรูดมีทั้งสำหรับจากเบอร์นีน่าและเบอร์เน็ตให้ใช้กันค่ะ หากมีคำถามเพิ่มเติมสอบถามเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นนี้ได้เลยค่ะ